cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋องอีกเช่นเคยครับในคลิปวิดีโอนี้โปรอ๋องก็มีกิจกรรมดีๆจาก Binance TH มาเล่าให้ฟังครับสำหรับคนที่เทรดเป็นประจำอยู่บนแพลตฟอร์ม Binance TH อยู่แล้วเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับเราเข้าไปที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน Binance TH แล้วกดไปที่เมนูรับรางวัลครับหลังจากนั้นเราจะเห็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Let's Trade เทรดง่ายชวนสนุกทุกวีค กิจกรรมนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 วีคด้วยกันนะครับ ลองเข้าไปกดรายละเอียดกิจกรรมได้เลยนะครับสำหรับวีคที่1นะครับเขาจะบอกเลยว่ากิจกรรมสัปดาห์ที่1นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสัปดาห์ที่2จะเห็นได้ว่าเราเข้าไปดูในกิจกรรมสัปดาห์ที่1บอกเนี่ยกดเข้าร่วมไว้แล้วนะครับและเมื่อเราทำการเทรดเขาก็จะมีบอกว่าเราต้องทำการเทรดให้ครบ 25,000 บาท คู่ใดก็ได้นะครับและเป็นการเทรดโดยใช้ฟังก์ชัน Spot Trade หรือว่าเป็น Easy Buy Sell ก็ได้เมื่อครบ 25,000 บาทเนี่ยก็มีโอกาสจะได้รับคูปอง BNB มูลค่า 100 บาทนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเมื่อสัปดาห์ที่ 1 จบแล้วเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กดเข้าร่วมในสัปดาห์ที่2นะครับและเมื่อสัปดาห์ที่2ใกล้จะจบก็จะมีปุ่มของสัปดาห์ที่3ให้กด และเมื่อสัปดาห์ที่3ใกล้จะจบก็จะมีปุ่มของสัปดาห์ที่4ให้กดครับก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยป๋องก็จะเข้าไปอ่านรายละเอียดให้ฟังแล้วกันสำหรับสัปดาห์ที่1เนี่ยในคลิปวิดีโอนี้ก็คือใกล้จะจบลงแล้วเหลือแค่6ชั่วโมงแต่ว่าสัปดาห์ที่2เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นใครที่พลาดในสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ก็ยังมีโอกาสครับเพียงแค่ทำตามเงื่อนไขนั่นเองสำหรับสัปดาห์ที่2เนี่ยเพียงทำการเทรดเพิ่มให้ครบ 55,000 บาทนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมในสัปดาห์ที่1น่ะ ก็สามารถมาเริ่มในสัปดาห์ที่2ได้เลยนับจาก0จนเทรดให้มีมูลค่าขั้นต่ำคือ 55,000 บาทนั่นเองเพื่อรับ voucher BNB มูลค่า 300 บาทครับโดยกิจกรรมแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับรอบที่1จะเริ่มตั้งแต่วันที่15กันยายนนะครับจนถึงวันที่21กันยายน 2568 ส่วนรอบที่2เนี่ยก็ต่อเลยครับเป็นวันที่22กันยายนจนถึงวันที่28กันยายน 2568 และต่อด้วยรอบที่3วันที่29กันยายนจนถึงวันที่5ตุลาคม 2568 รอบที่4ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายครับตั้งแต่วันที่6ตุลาคมจนถึงวันที่12ตุลาคม 2568 ครับโดยในแต่ละรอบนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องกดเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งด้วยนะและทำตามลำดับขั้นตอนดังนี้ครับสำหรับคนที่กดในรอบที่1ไปแล้วเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กดในหน้ารับรางวัลนั่นเองและถ้าเกิดว่าเราอยากเข้าร่วมรอบที่2ก็อย่าลืมเข้าไปกดด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเทรดโดยไม่กดเนี่ยเหมือนว่าเราไม่ได้กดเข้าร่วมกิจกรรมนั่นเองถึงแม้ว่าเราจะมีการเทรด volume ถึงแล้วก็ไม่มีโอกาสได้รับรางวัลครับสำหรับกรณีที่เรากดรอบที่1ไปแล้วนะครับและมีการเทรด volume ตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่21กันยายนเนี่ย และมีมูลค่าเกิน 25,000 บาท แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ใน 700 คนแรกนะครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับ voucher เป็น BNB มูลค่า 100 บาทครับ เรามาดูกิจกรรมในรอบที่ 2 ครับสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมในรอบแรกเนี่ยก็จะมีอภิสิทธิ์ข้อดีก็คือสามารถนำ volume ในรอบที่ 1 เนี่ยมาบวกเพิ่มได้นั่นเอง แต่ว่าไม่ว่าเราจะเทรดเยอะแค่ไหนในรอบที่ 1 นะครับ ก็สามารถนำ volume มาคิดคำนวณในรอบ 2 ได้เพียง 25,000 บาทเท่านั้นครับ สำหรับรอบที่ 2 เนี่ย ก็ขอให้มียอดเทรดในสัปดาห์นะครับ รวมของรอบที่ 1 หรือว่าใครที่มาเริ่มรอบที่ 2 นับจากศูนย์เลยเนี่ย ก็ควรจะไม่น้อยกว่า 55,000 บาทนะครับ ซึ่งในรอบที่ 2 เนี่ย คนที่ทำตามเงื่อนไขเทรดขั้นต่ำ มากกว่า 55,000 บาทเนี่ย จะต้องอยู่ใน 500 คนแรกด้วยครับ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับ BNB Voucher มูลค่า 300 บาทนั่นเองครับ และก็มาต่อกันรอบที่ 3 ครับสำหรับใครที่ทำการเทรดในรอบที่ 1 หรือที่ 2 หรือว่าจะมานับเริ่มต้นจากรอบที่ 3 เลยเนี่ยก็ต้องมี volume นะครับไม่ต่ำกว่า 80,000 บาทนั่นเอง โดยตรงนี้ใครที่ทำตามเงื่อนไขและอยู่ใน 300 คนแรกเนี่ยก็จะได้รับ voucher เป็น BNB มูลค่า 450 บาทครับ และรอบสุดท้ายครับสัปดาห์ที่ 4 จะมียอดเทรดสะสมขั้นต่ำเนี่ยไม่น้อยกว่า 99,999 บาทนั่นเองครับ และตรงนี้ก็จะมีแค่ 200 คนแรกเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสได้รับ voucher BNB มูลค่า 600 บาทครับ ดังนั้นใครที่เริ่มต้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ เพราะว่าสามารถนำ volume ของแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ที่ 1 25,000 บาทนะครับ พอมาเป็นสัปดาห์ที่2เนี่ยก็เอา 25,000 บาทเนี่ยมาคิดรวมใน volume การเทรดสัปดาห์ที่ 2 ได้ หลังจากสัปดาห์ที่ 2 ผ่านไป เราก็สามารถนำ volume เทรดของสัปดาห์ที่ 2 นะครับ ซึ่งก็คือ 55,000 บาท เต็มที่ไม่เกินนี้นะครับ เอามารวมกันกับสัปดาห์ที่ 3 ให้มันถึง 80,000 บาทนั่นเอง เพื่อที่จะ ได้รับ voucher BNB นั่นเองครับ และเมื่อถึงสัปดาห์ที่ 4 ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถนำ volume สะสมจากสัปดาห์ก่อนหน้า ที่เรากดเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมาคำนวณได้นะครับ โดยจะมียอดเทรดสะสมไม่น้อยกว่า 99,999 บาทครับ ทั้งนี้อย่าลืมนะครับว่าจะอยู่ใน 200 คนแรกเท่านั้นสำหรับสัปดาห์ที่ 4 สำหรับการแจกรางวัลครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับรางวัลในรอบที่ 1 เนี่ย ก็จะได้รับการแจกรางวัลในวันที่ 26 กันยานะครับ 2518 สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับรางวัลในรอบที่ 2 จะได้รับการแจกรางวัลในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ครับ และผู้มีสิทธิ์รับรางวัลในรอบที่ 3 เนี่ยก็จะได้รับแจกรางวัลในวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ผู้มีสิทธิ์รับรางวัลในรอบที่ 4 ก็จะได้รับการแจกรางวัลในวันที่ 17 ตุลาคม 2568 ครับ โดยระยะเวลาในการแจกเนี่ยจะอยู่ที่ 11 นาฬิกานะครับของวันที่จ่ายรางวัล ดังนั้น เราก็อย่าลืมเข้าไปเช็คในเมนู Voucher ด้วยนะครับ เพราะว่า Voucher นั้นมีอายุครับ ดังนั้นใครที่ได้รับ Voucher แล้วไม่ไปเช็คไปกดเคลมเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการรับ Voucher รับรางวัลนั่นเอง เข้าไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่กดตามวันเวลาที่บอกขึ้นในหน้าจอไว้นี้นะครับ ก็หมายความว่าเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ย Voucher ไม่สามารถกดเคลมได้แล้วนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Let's Trade เทรดง่ายชวนสนุกทุกวีคนั่นเองยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.